ในเดือนนี้นะครับก็มีตัวละครตัวดำตัวใหม่เข้ามาในเซิร์ฟจีนนะครับก็เป็นตัวอย่างโซนิกร่าง2นะครับแต่ก่อนที่ผมจะมารีวิวตัวนี้ผมขอแนะนำเพจซื้อขาย ID เกม ONE PUNCHMAN ก่อนนะครับรับรองว่าถูกกว่าซื้อเองแน่นอนนะครับเพราะว่าปกติเราซื้อตั๋วดำกันเนี่ย180ใบก็ตกประมาณ 5,000 กว่านะครับถึงเกือบ 10,000 เลยก็ว่าได้เพจนี้เขาก็เน้นขาย ID สวยๆนะครับและบอกได้เลยนะครับแต่ละ ID ของเขาเนี่ยสวยมากจริงๆอย่าง ID แรกนะครับเซิร์ฟ154 แฟตกาโลซอมบี้แมนนะครับตัวดำ3ตัวนะครับตกราคา 4,490 บาทขนาดผมเติมไปเยอะกว่านี้ยังมีไม่เท่านี้เลยนะครับแล้วไม่จบแค่นั้นนะครับ ID นี้ยังมีทัตสึมากินะครับราชาทะเลด้วงจักรพรรดิเด็กตัวแดงเนี่ยมาเกือบครบทุกตัวนะครับส่วนตัวดำเนี่ยก็มีมากถึง3ตัว ID นี้บอกเลยนะครับว่าปั้นแล้วเล่นได้ยาวๆนะครับติด top เซิร์ฟแน่นอนแล้วไม่ต้องเสียเวลาปั้นตัวละครเป็นเดือนๆนะครับเพราะ ID นี้เนี่ยเขาก็ปั้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกรอบทองบวก2บวก3กันแล้วนะส่วนสำหรับใครที่งบน้อย ID ทัตสึมากิราคา300 บาทก็มีนะครับบอกก่อนนะครับว่าทัตสึมากิเนี่ยเป็นตัวที่สุ่มได้ยากมากๆผมที่เล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมาเนี่ยผมก็เปิดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วไม่เคยเปิดได้อีกเลยถึง ID อันนี้จะขายออกไปแล้วนะครับแต่ยังมี ID อื่นนะครับที่มี combo รูปแบบนี้อีกหลาย ID นะครับก็ลองเข้าไปหาดูในเพจ SEEHE SHOP กันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับเพจแท้เนี่ยจะมีผู้ติดตาม 4,000 คนนะเอาละครับกลับเข้ามาสู่การรีวิวตัวละครโซนิกกันต่อนะครับโดยร่างนี้เนี่ยก็จะไปโผล่ตอนที่ไปป่วนเมืองนะครับเพื่อจะท้าสู้กับไซตามะเพราะตอนนั้นเนี่ยไซตามะก็เพิ่งจะได้บรรจุเป็นฮีโร่นะครับก็อยากจะรีบเร่งสร้างผลงาน งานของฮีโร่เนี่ยมันก็คือการจัดการกับเหล่าวายร้ายนั่นเองโซนิกเนี่ยมันก็เลยมาท้าไซตามะสู้นะครับเนื่องจากว่ามันเคยแพ้ไซตามะมารอบที่แล้วนะครับมันก็เลยยังคาใจอยู่แต่ทีนี้ไซตามะมันไม่สนใจโซนิกครับมันจะไปตามหาวายร้ายนะโซนิกเนี่ยก็เลยเล่นเป็นวายร้ายเองซะเลยด้วยการถล่มเมืองนะครับไซตามะเนี่ยมันก็เลยกระโดดขึ้นไปสับคอโซนิกทีเดียวลงมาก็จมดินเลยนะครับและนี่ก็คือฉากปรากฏตัวของร่างนี้นั่นเองครับในเกมเนี่ยร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่างที่2แล้วนะครับและร่างนี้เนี่ยก็มี damage ที่แรงกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่า ulti โซนิกร่าง2เนี่ยแรงกว่ายุงแดงร่าง2อีกนะครับที่มี damage 500% แต่ของโซนิกมี damage pure ๆอยู่ที่ 600% เลยนะครับยังไม่รวม damage อื่นๆอีกนะจะโหดขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู skill ของเขากันดีกว่าครับสำหรับ skill แรกของโซนิกนะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นการโจมตี3ฮิตใส่เป้าหมายเดียวด้วย damage 120% ซึ่งเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากนะครับเพราะว่าตัวละครตัวดำตัวหลังๆเนี่ยไม่น่าจะมีตัวละครอะไรที่มี skill ธรรมดาที่ธรรมดาแบบนี้แล้วนะครับส่วนมากจะมีเอฟเฟกต์พิเศษใน skill ธรรมดานะครับ มาต่อกันที่ skill ที่ 2 นะครับ โจมตี 5 ฮิตใส่เป้าหมายเดียวด้วย damage 600%นะครับ บวก 60% HP สูงสุดของเป้าหมาย แต่สูงสุดเนี่ยจะไม่เกิน 600%ของพลังโจมตีโซนิกนะครับ สมมติว่าโซนิกโจมตีไปด้วย damage 600,000 ส่วนเป้าหมายเนี่ยมี HP อยู่ที่ 2 ล้าน บวก 60% HP สูงสุดของเป้าหมายที่มี HP อยู่ที่ 2 ล้านก็คือ1ล้าน2นะครับ แต่ในวงเล็บเนี่ยเขาบอกว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 600%ของพลังโจมตีโซนิกนะครับ ที่ผมสมมุติไว้เนี่ยก็คือ 600,000 ใช่ไหม แต่ล้าน2เนี่ยมันเกิน damage ของโซนิกมา 2 เท่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะโดนหักเหลือแค่ 600,000 damage จากโซนิก 600,000 นะครับ damage จากเป้าหมายก็ 600,000 รวมกันเป็นล้าน2เท่ากับว่าโซนิกเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้สูงสุดอยู่ที่ 1,200% นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้ง่ายมากนะครับ แล้วก็แรงมากด้วย ถ้าไม่มี skill คืนชีพหรือว่า skill เกิดใหม่เนี่ย ผมว่าไม่น่ามีใครรอดนะ และ skill โซนิกยังไม่จบแค่นั้นนะครับ นอกจากจะมี damage แรงแล้วเนี่ย ยังมี skill ฟื้นฟูตัวเองด้วย โซนิกเนี่ยจะทำการรักษาตัวเองต่อเนื่อง1 turn นะครับ จาก damage 50% ที่โซนิกทำได้ โอ้โห นอกจากจะแรงเวอร์แล้วนะครับ ยังมี skill ฟื้นฟูตัวเองด้วยนะครับ อย่างนี้ก็น่าจะยืนได้หลาย turn อยู่นะ ผมก็หายแปลกใจแล้วนะครับ ว่าทำไม skill ธรรมดาถึงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เพราะความพิเศษเนี่ยมันมายัดรวมอยู่ที่ skill ulti หมดแล้วนะครับ ก็มาตอนที่ skill passive นะครับ จะเพิ่มความเร็ว 15% เมื่อเริ่มต่อสู้ ในระหว่างต่อสู้เนี่ยจะสร้างโล่ทนทานนะครับ จาก HP สูงสุด 20%และ buff โล่ทนทานนะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่มีโล่ทนทานนะครับ ในแถวเดียวกันสูงสุด 2 ครั้ง สูงสุด 2 ครั้งเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นต่อสนามนะครับ ไม่ใช่ต่อรอบก็มาดูที่เซตอุปกรณ์กันบ้างนะครับ damage เดี่ยวแรงขนาดนี้แน่นอนจะเป็นเซตอื่นไปไม่ได้นะครับ นอกจากจะเป็นเซตป่าเถื่อนนั่นเอง เซตนี้เนี่ยก็สร้าง damage ใส่เป้าหมายหลักเพิ่ม 30% นะครับ แล้วก็เป้าหมายรองอีก 30% ถ้าเป้าหมายรองมี HP ไม่เยอะนะครับ ก็มีโอกาสที่จะตีทีเดียวหาย 2 ตัวนะครับส่วนอันนี้ผมจะพามาดูโซนิกในโหมด real time นะครับ โซนิกเนี่ยก็เร็วที่สุดนะครับ ทั้ง 2 ทีมเลย อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับการใช้หน้ากากหวานแหละครับ ถ้าเรา ulti เสร็จแล้วสามารถเก็บศัตรูได้เลยนะครับ ศัตรูเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่ 5 ตัว เราก็จะได้เปรียบนั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าในโหมด real time เนี่ยมันไม่สามารถรีด damage สูงสุดได้นะครับ เขาจะบังคับให้เราใช้ได้แค่ damage ตั้งต้นนะครับ ทุกตัวเลย ทุกตัวเนี่ยจะปรับให้ balance กันนะครับ จะใส่ rune เพิ่ม damage ได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าจะดูว่าโซนิกเนี่ยตีแรงขนาดไหนต้องไปดูในโหมด PVP นะครับ หรือว่าในโหมดศึกดวล และยิ่งถ้าเอาไปเล่นในศึกดวลทีมปีศาจนะครับ ที่ไม่มีทั้งปู่บอม ไม่มีทัตสึมากิร่าง 2 บอกเลยว่าอย่าง god นะครับ ตีหายทีละตัวทุก turn แน่นอน แต่ในโหมด real time เนี่ยโซนิกก็ยังตีติดโล่ของปู่บอมอยู่นะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถรีด damage ที่แท้จริงออกมาได้ และโซนิกเนี่ยก็จะตายใน turn ที่ 2 ด้วยนะครับ จากสถานะของทัตสึมากิร่าง 2 เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเอาไปเล่นโหมดอื่นดีกว่านะครับ ที่ไม่เจอกับปู่บอมแล้วก็ทัตสึมากิอย่างเช่นโหมดตีบอสหรือว่าโหมดศึกดวลกับฮีโร่ X ปีศาจครับเนี่ยครับพอเข้าสู่รอบ2เนี่ยโซนิกก็โดนสถานะของทัตสึมากิก่อนที่จะทำการโจมตีนะครับก็ล้มลงไปครับแต่โซนิกฝั่งซ้ายยังรอดอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีเลือดเต็มหลอดโดนสถานะเข้าไปเนี่ยก็ลดไปแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นเองแต่ของฝั่งขวาเนี่ยเขามีเลือดเหลือครึ่งหลอดตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับส่วนเรื่องของอัตราการฟื้นฟูเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากนะครับถ้าไม่มีไอตัวทัตสึมากิเนี่ยอาจจะยืนได้ถึงรอบที่10แบบสบายๆเลยก็ว่าได้และที่สำคัญนะครับโซนิกเนี่ยมันเป็นตัวที่มี damage โจมตีใส่เป้าหมายเดี่ยวแรงมากๆใช่ไหมครับมันก็จะเก่งมากๆนะครับในการตีบอสไม่ว่าจะเป็นบอสกิลบอสกิจกรรมหรือว่าหายนะนะครับเดี๋ยวเรามารอดูคนล้มจากสถานะกันนะครับโอเคครับ G4 วัคซีนแมนปูบอมนะครับแล้วก็ปูบอมล้มกันไปทีเดียว4ตัวรวดเลยนะครับและเข้าสู่รอบที่3ครับโซนิกร่าง2ไปด้วยเหมือนกันแต่ว่าซุยริวยังอยู่นะครับไม่ใช่เพราะถึกแต่ว่ายังไม่ถึง turn เฉยๆนะครับจะสังเกตได้ว่าซุยริวเนี่ยจะตีคนสุดท้ายเลยตอนนี้ทัตสึมากิ2คนก็ตีกันเหมือนเดิมนะครับทุกตัวกลายเป็นตัวประกอบหมดนะครับถ้ามีไอ้2ตัวนี้อยู่ในสนามเราก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับเพราะว่ามันเนี่ยตีกันถึงรอบ10นะครับเดี๋ยวเราไปดูศึกดวลกันดีกว่าที่ไม่มีทัตสึมากิแล้วก็ไม่มีปู่บอมอันนี้ผมก็จะพามาดูศึกดวลรอบ16ทีมนะครับหลังจากที่โซนิกเข้ามาเนี่ยคนก็หันมาใช้ G4 มากขึ้นนะครับอีก2ตัวก็คือเกโลเกโลกับยุงแดงนะครับเหมือน4ตัวนี้เนี่ยมัน combo กันนะเดี๋ยวรอดูโซนิกร่าง2นะครับตอนนี้ยังไม่ติด buff ความเร็วนะครับแต่หลังจากที่เริ่มเกมขึ้นมาเนี่ยโซนิกจะดันขึ้นมาอยู่ต้นเกมนะครับก็ได้จากการ buff ความเร็ว 15% นั่นเองครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่2นะครับยุงแดงฝั่งขวาตีธรรมดาไปทำให้ยุงแดงฝั่งซ้ายเนี่ยหายไปเลยนะครับยุงแดงเนี่ยมันมี skill ไล่ตีที่แรงที่สุดในเกมนะครับไล่ตีทีนึงเนี่ยก็คือจะหาย1ตัวเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เทียบกันจริงๆนะครับระหว่างยุงแดงกับโซนิกถึงแม้ว่าโซนิกเนี่ยจะมี damage ulti แรงกว่ายุงแดงถึง2เท่าก็ตามแต่ก็เทียบกับยุงแดงไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่สามารถเอามาแทนกันได้เนี่ยครับยุงแดงไล่ตีธรรมดาใส่คาบูโตะนะครับเรียบร้อยครับหายไปอีก1ตัวถึง turn ยุงแดงยุงแดงก็แค่ตีธรรมดาเฉยๆนะครับก็หายไปอีก1ตัวเหมือนกันใน turn หนึ่งเนี่ยยุงแดงมันสามารถเก็บได้หลายตัวนะครับแต่โซนิกเนี่ยมันจะเก็บได้ตัวเดียวนะครับเนี่ยครับไล่ตีด็อกเตอร์จีนัสอีกรอบหนึ่งนะครับหายไปอีก1ตัวและเกียโรเนี่ยก็ได้เรียกเพื่อนที่มี damage แรงที่สุดในทีมออกไปโจมตีนะครับก็ได้แก่ยุงแดงนั่นเองไม่ใช่โซนิกนะครับโซนิกเนี่ยมันแรงแค่ ulti นะครับ ส่วนเรื่องของการตีบอสแน่นอนว่าโซนิกเนี่ยก็อยู่ในระดับ god เลยนะครับ ulti ใส่บอสแค่ทีเดียวก็คือตายเลยนะครับแต่ในโหมดนี้เนี่ยบอสมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูรอบ2กันดีกว่าว่าจะจบแบบเดิมหรือเปล่านะครับโดย damage ulti รอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่1.4 ล้านนะครับเดี๋ยวมาดูรอบ2ว่าจะแรงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า damage ulti ของโซนิกเนี่ยมันจะต้องแรงตาม HP ของเป้าหมายนะครับแต่ก็จะไม่แรงเกิน 600% ของ damage นะครับอันนี้ผมก็จะเปิดแอนิเมชันให้ดูนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแอนิเมชันของโซนิกเนี่ยถือว่าเท่มากๆเพราะว่าเขาเอามาจากในอนิเมะเลยนะครับโซนิก ulti ไปแล้วครับ damage อยู่ที่1.7 ล้านครับก็เยอะขึ้นมาประมาณ 300,000 นะ ulti อีกรอบนึงก็คือหายแน่นอนนะครับก็คือยืนตีบอสกันแบบชิลๆเลยแต่ยังไงก็สู้ยุงแดงไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่ายุงแดงเนี่ยจะทำ damage ต่อรอบได้ดีกว่าเพราะว่ายุงแดงเนี่ยมัน ulti ใส่บอสรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ตีอีก3รอบ damage ที่มันทำได้เนี่ยก็น่าจะประมาณ 2,000% นะครับและถ้าเอาโซนิกกับยุงแดงมา fight กันในโหมด PVP นะครับยุงแดงเนี่ยมันสามารถหลีกเลี่ยง ulti ของโซนิกด้วยการเอามายืนด้านหน้าได้นะครับแต่โซนิกเนี่ยมันหนียุงแดงไม่ได้นะครับไปยืนด้านหลังก็โดน ulti นะครับเอามายืนด้านหน้าก็โดนไล่ตีอีกส่วนโซนิก skill ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเรื่องของการรักษานะครับที่ยุงแดงเนี่ยสู้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็รอดู SSR ตัวดำอีกประมาณ 2-3 ตัวนะครับของเซิร์ฟจีนว่าจะมีตัวที่เก่งและจำเป็นกว่านี้มาหรือเปล่านะครับโซนิกเนี่ยก็จัดว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เนื่องจากว่าเรามียุงแดงอยู่แล้วนะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป